สวัสดีค่ะ อยู่บ้านกันใช่ไหมคะ แต้วก็อยู่บ้านเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลยในสถานการณ์แบบนี้นะคะ แต่แต้วเองก็อยากจะมั่นใจมากไปกว่านั้นค่ะ เลยพยายามมองหาตัวช่วยที่จะมาปรับให้อากาศในบ้านเนี่ยมีความสะอาดปลอดจากเชื้อโรคนะคะ และปัญหาหลักๆเลยค่ะ คือบ้านแต้วเพิ่งรีโนเวทเสร็จ เพราะฉะนั้นก็จะมีสารเคมีในอากาศที่ทำให้เราแบบเกิดอาการแสบตานะคะ ก็เลย เอ๊ะจะหาตัวช่วยอะไรมาช่วยกำจัดสารเคมีนี้ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจว่าอากาศในบ้านเนี่ยจะปลอดจากเชื้อโรคหรือเชื้อโควิดนะคะ จนศึกษาเองแล้วก็ได้มาเจอตัวนี้เลยค่ะ เครื่องฟอกอากาศ Airgle นะคะ เขาเป็นเครื่องฟอกอากาศเกรดการแพทย์จากอเมริกาเลยค่ะ จุดเด่นสำคัญเลยนะคะ ก็คือเขาเนี่ยเป็นเครื่องฟอกอากาศที่ได้รับการขึ้นทะเบียน ขององค์กรอาหารและยาของอเมริกานะคะ หรือว่า ยู เอส เอฟ ดี เอ นั่นเองค่ะ เป็นเครื่องมือการแพทย์เลยนะคะ ที่เขาเนี่ยจะใช้ในสถานพยาบาล แล้วก็ในคลินิกต่างๆกันอย่างแพร่หลายเลยค่ะ พอได้มาสัมผัสจริงนะคะ ก็เห็นได้ชัดเลยว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยดีมากๆ เขาใช้เป็นอลูมิเนียมป้องกันเชื้อราที่ตัวเครื่องด้านนอกนะคะ รวมไปถึงตัวเครื่องเอ่อที่เป็นแผ่นกรองอากาศกรอบด้านหลังเนี่ยเขาก็ใช้อลูมิเนียมเหมือนกันนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยง่ายมากๆ ฟังก์ชันการใช้งานไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะคะ รวมไปถึงการเปลี่ยนฟิลเตอร์เองเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ไม่ต้องใช้แบบช่างเทคนิคเลยค่ะ ความเจ๋งของ Airgle นะคะ ไม่ได้อยู่ที่วัสดุอลูมิเนียมด้านนอก แล้วก็ที่กรอบฟิลเตอร์อย่างเดียวนะคะ ฟิลเตอร์เขาเนี่ยแหละค่ะเป็นจุดเด่นมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นเครื่องฟอกอากาศที่มีฟิลเตอร์หลายชั้นนะคะ มั่นใจได้เลยว่ากรองทั้งสารเคมีเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ ทำให้อากาศสดชื่นแน่นอน เดี๋ยวจะอวดให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ชั้นแรกนะคะ เขาเป็นฟิลเตอร์คาร์บอนนั่นเองค่ะ จะเป็นตัวที่ช่วยจับสารเคมีต่างๆในอากาศนะคะ ก็น่าจะช่วยแต้วได้มากๆในเรื่องของสารเคมีที่ปะปนอยู่ในอากาศนะคะ ส่วน แผ่นกรองชั้นถัดไปนะคะ เป็นแผ่นกรองที่มีความพิเศษมากๆ เพราะว่า Airgle เนี่ยเป็นแบรนด์เดียวในไทยเลยนะคะ ที่ใช้ฟิลเตอร์ HEPA Grade เอส สิบสี่ นะคะ เรียกว่าเป็นฟิลเตอร์ที่มีความละเอียดมากที่สุดเลยนะคะ นี่เป็นแผ่นกรอง HEPA นะคะ แล้วก็ที่อยู่ด้านในตรงนี้นะคะ คือ ยู วี ซี นะคะ จะเป็นตัวช่วยในการที่จะ กำจัดเชื้อโรคตั้งแต่ในเครื่องเลยค่ะ นี่ พอเต้ได้ลองใช้เครื่องฟอกอากาศ Airgle มาเป็นระยะหนึ่งเนี่ยคือชอบแล้วก็ประทับใจอยากจะแนะนำทุกๆคนมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอาการแสบตาจากสารเคมีในอากาศเนี่ยหายไปเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหายใจได้โล่งยิ่งขึ้นนะคะ มั่นใจเลยว่าอากาศในบ้านเนี่ยบริสุทธิ์ปลอดภัยแล้วก็สดชื่นสำหรับคนที่เรารักจริงๆนะคะ พอมาดูที่ตัวเครื่องเขาเนี่ยเขาก็มีความเรียบนะคะ แบบ เป็นดีไซน์ที่แบบเรียบหรูสามารถจะไปวางไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ ก็จะกลมกลืนไปกับบ้านนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือเขามาพร้อมกับล้อค่ะทุกคนเห็นไหมเนี่ย คือเราสามารถที่จะแบบเลื่อนไปใช้พื้นที่ต่างๆในบ้านได้โดยที่ไม่ต้องยกให้หนักเลยนะคะ แล้วก็เขามาพร้อมกับรีโมทด้วยค่ะ สามารถควบคุมได้จากพื้นที่ไกลนะคะ แล้วก็ยังควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในพื้นที่ที่ไกลกว่านั้นได้อีกนะคะ อย่างสมมติเครื่องตั้งอยู่ชั้นหนึ่งอยากจะแบบ ลงมาจากห้องนอนชั้นสองอยากจะที่จะปรับอากาศให้มีความสดชื่นก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ แต้วก็ฝาก Airgle ไว้ด้วยละกัน รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ปลอดภัยสำหรับทุกๆคนแน่นอนค่ะ